ต่อค่ะ เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์นะคะ ลงท้ายด้วยเลข4เลขของดาวพุธธาตุน้ำนะคะ ต้องบอกว่าค่อนข้างเป็นคนโชคดีในเรื่องของการหาเงินหาทองนะ คุณค่อนข้างที่จะเรียกว่ามีไอเดียหรือว่าฉลาดในการทำกินนะคะ ฉลาดในการวางแผนหาเงินค่อนข้างดีนะคะเรียกว่าขวนขวายทำงานหาเงินอยู่ตลอดเวลานะคะ คุณก็เลยมีเงินมา หยิบจับใช้จ่ายหมุนเวียนอยู่ตลอดไม่ขาดสายไม่ค่อยขาดนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยดาวพุธเนี่ยก็จะเกี่ยวกับการค้าเป็นหลักด้วยนะคะ เกี่ยวกับการคิดวิเคราะห์อ่านเขียนนะคะ ดังนั้นเนี่ยเลขท้ายเบอร์โทรลงท้ายด้วยเลข4ดาวพุธนะคะ ก็ทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่ก็คิดเรื่องของเงินตลอดเวลานะ คิดเรื่องของการเงินการค้านะคะ มีการวางแผนนะอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็ทำให้ คุณเนี่ยมีเงินเข้ามาใช้จ่ายไม่ขาดนะ และที่สำคัญนะ คุณก็เป็นคนที่ไม่ค่อยเคร่งเครียด ไม่ค่อยกังวลกับเรื่องของการใช้จ่าย คือเป็นคนที่ เรียกว่าไม่ค่อยให้ความสำคัญกับเรื่องของการเก็บเงินหรือเก็บออมเท่าไหร่นักนะคะ คือเป็นคนที่ ใช้จ่ายแบบเรื่อยๆ ซื้อความสุขอะไรที่เป็นความสุขก็ซื้ออยากได้ก็ซื้ออะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ แล้วก็ทั้งแบบใจดีกับเพื่อนฝูงญาติพี่น้องคนใกล้ตัวนะคะ บางทีเขาอาจจะมาหยิบยืมนะคะ คุณก็คือแบบใจดีก็คือแบบให้ง่ายๆ คือไม่คิดมาก ไม่คิดเยอะนะคะ เป็นคนที่กล้าที่จะให้คนรอบตัวนะคะ คือใจดีอ่ะไม่ได้คิดอะไรมาก ใครขอใครยืมก็คือให้แบบง่ายๆ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่ใช้เองก็ต้องมีคนช่วยใช้เงิน <laughs> เรียกว่าจะมีคนช่วยใช้เงินอีกอยู่ดี ดังนั้นเนี่ยการเงินของคุณเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยมั่นคงเท่าที่ควรไม่ค่อยมั่นคงเท่าที่ควร เดี๋ยวก็คือมี เดี๋ยวก็หมด เดี๋ยวก็มีก็หมด แต่ว่าหมดเนี่ยมันก็มาใหม่ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าด้วยความที่เป็นดาวพุธนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยก็คือมีไอเดียในการหาเงินมีช่องทางอยู่เรื่อยๆอยู่ตลอดเวลาเนาะ เพียงแต่ว่ามันไม่มีคำว่ามั่นคงเข้ามาไง เพราะว่าไม่รู้จะเก็บเลย ไม่ออมเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็คือคิดว่าได้มา ก็ใช้ไปเถอะใจดีกับตัวเองนะ เปย์ตัวเองแล้วก็เปย์คนอื่นด้วยมันก็เลยไม่ค่อยเหลือนะคะ แต่ก็อย่างไรก็ตามค่ะ หามาได้ง่ายๆค่ะ ต่อค่ะ เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์นะคะ ลงท้ายด้วยเลข5นะ เลข5เลขของดาวพฤหัสบดีธาตุดินนะคะ ถ้าปิดท้ายเบอร์โทรด้วยเลข5นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะเป็นคนที่ได้เงินหรือว่าแหล่งการเงินของคุณเนี่ยมาจากวิชาชีพ มาจากความรู้ความสามารถของตนเองเป็นหลักนะคะ หรือว่าเป็นคนที่มีรายได้ที่ค่อนข้างแน่นอน มีรายได้ที่แบบสม่ำเสมอ นะคะ ส่วนโชคลาภเนี่ยถามว่ามีไหมมีแต่มันจะไม่ได้มาแบบเล็กๆน้อยๆเรื่อยๆมันอาจจะนานๆมาทีแต่มาก็คือมาก้อนใหญ่โบ๊ะบะเลยทีเดียวส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นนะคะแล้วก็มักจะนะหาเงินหรือว่าได้เงินนะคะมาจากการลงทุนทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะใครที่ เลขลงท้ายด้วยดาวพฤหัสเลข5นะคะก็แปลว่า อาจจะได้เงินนะคะมาจากการ เป็นเซลล์นะคะเป็นนายหน้าโบรกเกอร์หรือว่าทำเกี่ยวกับอสังหาอะไรพวกนี้นะคะก็คือจะดีนะคะแล้วก็อาจจะรวมถึงในเรื่องของด้านธุรกิจการเกษตรด้วยนะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะต่างภาษานะคะทำงานบริษัทต่างชาติหรือว่าการนำเข้าส่งออกนะคะ ส่วนใหญ่นะคะใครที่เบอร์โทรลงท้ายด้วยเลข5นะคะก็จะหาเงินอ่านได้จากแหล่งรายได้ประมาณนี้แล้วก็เป็นคนที่บริหารจัดการการเงินได้ค่อนข้างเก่งดีนะคะคือดาวพฤหัสนะคะก็เรียกว่าเป็นนักบริหารอยู่แล้วนะคะเป็นคนที่บริหารเงินเก่งนะคะการเงินก็เลยเป็นระบบระเบียบนะคะคุณก็วางแผนเพื่ออนาคตไว้ค่อนข้างดีก็คือวางแผนการเงินไว้ค่อนข้างดีเพื่ออนาคตเป็น step step ไปนะคะก็เลยค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงในด้านของการเงินเพราะว่ารู้จักที่จะวางแผนจัดระบบระเบียบการเก็บออมได้ค่อนข้างดีคือตั้งแต่พูดมาเนี่ยรู้สึกว่าดาวพฤหัสนะคะ กับดาวอาทิตย์ใช่ไหมสองดวงนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะวางแผนบริหารจัดการการเงินได้ดีมากๆสองดวงนี้นะปิดท้ายเบอร์โทรนะคะค่อนข้างที่จะเก็บเงินอยู่มีความมั่นคงในเรื่องของการเงินนะอ่ะโอเคถัดมานะคะในส่วนของดาวศุกร์เลข6นะคะเบอร์โทรใครนะคะลงท้ายด้วยเลข6นะคะส่วนใหญ่แล้วก็จะได้เงินนะคะมาจากเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามนะคะศิลปะดนตรีการแสดงบันเทิงนะคะดาวศุกร์เนาะแล้วก็เรียกว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์มีโชคในด้านของเงินเงินทองทองนะคะโชคดีในเรื่องการเงินก็มักจะมีโชคลาภแล้วก็หาเงินได้ค่อนข้างมากนะหาเงินเก่งหาเงินได้มากนะคะเป็นคนที่หาง่ายใช้คล่องนะคะมีเงินทองใช้จ่ายไม่ขาดมือเหมือนกันแต่ว่า ก็อาจจะติดสุขหรือว่าเสพสุขจนเกินไปตามดาวเลยอะตามกิเลสของดาวศุกร์ใช่ไหมดาวศุกร์นะคะกิเลสสมบัติให้ทายสุขนะเมื่อหาเงินได้เยอะนะคะคุณก็ใช้จ่ายเยอะนะคะ กล้าใช้จ่ายอะ รายจ่ายเยอะเป็นเงาตามตัวนะคะชอบที่จะซื้อความสุขความสบายความบำรุงบำเรอตัวเองมากๆนะคะเรียกว่าไม่จำเป็นก็คือเป็นคนที่เก็บเงินไม่อยู่แล้วก็ไม่ค่อยวางแผนเรื่องของการใช้จ่ายเพราะว่าก็น่าจะคิดว่าตัวเองอะหาเงินง่ายแล้วก็หาเงินเก่งนะคะแป๊บๆก็ได้เงินมาละอาจจะมีทั้งคนเปย์ด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยเป็นคนที่ ไม่ค่อยวางแผนในเรื่องของการเก็บเงินนะคะก็อาจจะเป็นสาเหตุให้คุณเนี่ยมีปัญหาหรือว่ามีอุปสรรคติดขัดในด้านของการเงินได้ในหลายๆช่วงเวลานะคะดังนั้นเนี่ยก็ต้องมีสติในเรื่องของการใช้จ่ายนิดนึงนะคะอาจจะแบบว่าสุรุ่ยสุร่ายเกินตัวไปหน่อยนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยหาเงินเนี่ยมันหาเงินได้ดีอยู่แล้วหาเงินได้เก่งอยู่แล้วแล้วก็มีโชคเข้ามาเรื่อยๆอยู่แล้วเพียงแต่ว่าต้องบริหารการเงินให้ดีให้เป็นนะ แล้วก็เมื่อกี้อย่างที่อาจารย์วาบอกไปนะคะว่ามันก็จะเกี่ยวกับในดาวศุกร์นะคะก็ได้เงินนะคะจากความสุขอาจจะเป็นทั้งเรื่องของการให้บริการด้วยนะคะ ได้เงินจากนั่นแหละดนตรีศิลปะการแสดงมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่หาเงินง่ายอย่างหรือว่าอินฟลูเอนเซอร์อะไรอย่างนี้ใช่ไหม TikToker รับรีวิวอะไรพวกเนี้ยนะคะค่อนข้างที่จะได้เงินง่ายนะอาชีพของดาวศุกร์นะคะใครที่เลขท้ายเบอร์โทรลงท้ายด้วยเลข6ดาวศุกร์นะคะก็ค่อนข้างที่จะหาเงินง่ายค่ะมีเสน่ห์ในเรื่องเงินทองทองนะคือคนก็จะแบบโอนง่ายโอนไวนะคะไม่ว่าจะทำอะไรนะคะเรียกว่าดีมากๆน่าสนใจมากนะ อาจารย์ว่าคงต้องหาเลข6ดาวศุกร์มาใช้เหมือนกันละทุกวันนี้อาจารย์ว่าปิดท้ายด้วยเลข5ค่ะทุกคนได้จากความรู้ความสามารถตัวเองจริงเป็นหลักเลยนะจากวิชาโหราศาสตร์ไทยจริงๆ